เรือจมลำใหม่แห่งท้องทะเลแสมสาร เมื่อปลายเดือนที่แล้วเฟิร์นได้มีโอกาสไปดูเรือจมต เก้าสิบสี่ และต เก้าสิบห้า ค่ะสำหรับโครงการการจมเรือให้เป็นอุทยานเรือรบ แหล่งเรียนรู้ใต้ท้องทะเล เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สำหรับเหล่านักดำน้ำ ตลอดจนเป็นแหล่งปะการังเทียม และเป็นที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเชือกยึดระหว่างทุ่นกับเรือค่ะ ซึ่งเราสามารถค่อยๆไต่ลงไปได้นะคะ แล้วก็จะเจอกับเสากระโดงเรือ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ความยาวของเรือตลอดลำ สามสิบสี่ เมตร ความกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร วันที่เฟิร์นไปความลึกตั้งแต่ผิวน้ำจนถึงเสากระโดงเรือประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ ส่วนท้ายเรือตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรกว่าๆ แล้วเราสามารถ free fall ลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้มาดำน้ำที่แสมสารก็แวะมาชมเรือรบสองลำนี้กันนะคะ มีน้องปลาฝูงเล็กๆ รอต้อนรับอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ดำน้ำให้สนุกและปลอดภัย แล้วก็ never dive alone นะคะ เรือจม